เธออ้วนขึ้นมากนะเซาซู
อีกแล้ว ยอมรับเลยทุกคนน้ำหนักขึ้น5 โลยังไม่ยอมลงป่านนี้
ทำไมเธออ้วนอย่างนี้
<laughs> โอเค
ต้องคุยกันก่อนว่าทำไมเธอกินเยอะแล้วทำไมเธออ้วนอย่างนี้ ซาโซกับเบิงสูตรไปนำครัวไปนำ
เพื่อบ่มีการผิดพลาดประการใดทุกคนใส่ลงไปเลยนะ
นี่ โอ้โห ซี่ทุกคน นี่น่างงๆ
งงกับรสชาติอยู่บ่พิมพ์
เพราะว่าในเมื่อได้ทำแล้วอยากเอาอาหารไทยไปให้แบบถวายวัดไปวัด
นะทุกคนมีสามชั้น
หมูสามชั้น ตุ๋น
ตุน
ผักกาดดอง
หมูสามชั้นตุนผักกาดดอง
น่ากินมากนะทุกคน สบายดีทุกคน
สวัสดีจ้าทุกคน
มาอีกแล้วกับโคนบานบรรยากาศบานๆของห้องครัวคลาสสิกกับการนำเสนอทำอาหารไทยของซาวโซ
แมน แมนเธอว่ายามค่ำคืนวันนี้ทุกคน
แมนมื้อนี้ก็ซาวโซรู้สึกว่าเต็งๆตึงๆขึ้นนะทุกคน เธออ้วนขึ้นมากนะซาวโซ
อีกแล้ว ยอมรับเลยทุกคนน้ำหนักขึ้น5 โลยังไม่ยอมลงป่านนี้
ทำไมเธออ้วนอย่างนี้
บูลลี่เด้อ
ทำไมเธออ้วนอย่างนี้ทำไมเธอไม่ลดหุ่นบ้าง
บูลลี่เด้อ มา <laughs> โอเค
ต้องคุยกันก่อนว่าทำไมเธอกินเยอะแล้วทำไมเธออ้วนอย่างนี้บอกให้ลดอาหารไทยลงนิดหน่อยนะ
ไม่ได้กินเยอะเลย กินคาบเดียวเลยทุกคน
ยอกๆกันนะทุกคนแต่จริงก็อ้วนแท้แหละ เอาซาโซแนะนำก่อนว่ามียังได้เครื่องปรุงกับอันสามชั้น เนี่ยก็
<laughs> สามชั้นหมูตุ๋นผักกาดดอง
สามชั้นตุ้น กาดดอง
ก่อนอื่นเฝ้าถือว่าพิมพ์ตามซ้ำเกลือลงไปก่อน
สามเกลอ
แม่น ซึ่งว่าเมนูนี้มีซ้ำเกลือนะทุกคน
ใส่ไฟก่อน โอ้โห
ซาโซก็ตามรวมกันเลยซะ
รวมเลยเพราะในนี้ก็ต้องได้ตำปนกันอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวซาโซตำซ้ำเกลือก่อนเด้อพี่น้อง
แม่
อ่ะ เดี๋ยวผมจะแนะนำเลยก็ได้ให้ซาโซตำถ้า เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลยทุกคน ซีอิ๊วขาว อันนี้เป็นซอสเนี่ยก็ซาโซ
ซิวดำ
ซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำตาล มะพร้าวหมูสามชั้น ผักกาดดองนะทุกคนแล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาได้น้ำปลาในบริษัทที่ซาโซใส่
ใส่น้ำปลาแล้วก็ซอสห้อยน้ำมาสิ
น้ำปลาซอสหอยนางรมแล้วก็เตาไฟ
<laughs> อันเดียวประจำอยู่แล้วซึ่งว่ามันก็น่าแป้งนะทุกคนเอาผักกาดดองมาตุ๋นใส่กับสามชั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ซะส่งยังไม่เคยกินเถอะทุกคน
ได้เราก็กินแยกนั่นแหละ
ทำไมไม่กิน
ก็คือผัก กาดดองต่างหาก
ว่าได้กินเพียวๆกินแบบกินอันนี้แหละเลยนะสั้นๆบ่ได้มาเฮ็ดอย่างอื่น
ผัก กาดดองแบบสดๆแล้วก็กินหมูสามชั้นแบบสดๆ
แม่น แน่เอามาพิมพ์กินให้เบิ่งดูเป็นโรคนี่ก็หูดับ
โรคหูดับ ว่าพิมพ์กันยังงงเลยทุกคนโรคหูดับนี่มันโรคนะแต่ว่าบ่เคยบ่อยากเป็นหรอกแต่ว่าอยากฮู้ซื่อๆนะ
ไปศึกษาใน YouTube บ่พิมพ์
โรคหูดับ มาทุกคนข้อกำลังใจเด้อสวยเบิ่งโฆษณาของเราเด้อนะช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนิดนึงกับการทำคลิปนะทุกคนเพราะว่างบน้อยเหลือเกิน
เบิ่งแต่เครื่องปรุงแล้วคนสิ้นเดือนกับเป็นคือกันหมดเนาะสิ้นเดือนกับเดือนสิ้นใจมนุษย์อันเงินเดือนสำหรับเฮาเนี่ยทุกคน
น้ำปลาซ้ำนี่แหละทุกคนนะ อ่ะรอถ้าว่า สามชั้นตุ่น ผักกาดดองของซาโซจะออกมาน่าแซ่บสำได้นะทุกคนกับเมนูอาหารเมืองไทย
มา
เริ่มเลยบ่นี่
เริ่มเลย อ่ะก่อนอื่นซาโซจะเอาสามชั้นของเฮามาทอดก่อนทุกคนเพื่อให้สามชั้นของเฮามันนุ่มน่ากินนะทุกคน
ทอดใส่กระทะได้นั้นซาโซแต่อย่าทอดทิ้ง ผมไม่ว่าบ่แม่นทอดบ่แม่นทอดทิ้งเบาพิมพ์เด้ทอดหมูเหรอทิมมันน่ะ
จ้ะ มุกอะไรวะ
โซโซ่ว่าสิมีเสื้อแบรนด์ของตัวเองค่ายฮอตแล้วหลวงพระบางด้วยว่าถึงแล้วหลวงพระบางเป็นภาษาลาว
เนี่ย
อะไรวะ พูดไปเรื่อย
บอกไปเรื่อยบอกผิดนี่ทุกคน
อ่ะอันนี้มันจะเฮ็ดเดี๋ยวได้โซโซ่แนะนำตึ้งมาหนึ่ง
เอาสามชั้นลงหม้อมาทอดก็จะเอามาทอดเอาน้ำมันนิดนึงก่อนมาพิมพ์
คือสูตรเขาบอกแบบนั้นบ่
แม่ บ่บางคนก็เจ้าก็เอาซาน้ำมันแต่เจ้าโซ่ว่าสามชั้นเหมือนกันน่าจะมันแล้วนะก็เลยว่าเจ้าโซ่จะบ่ใส่น้ำมันแต่บาง คลิปที่เจ้าเอาเห็นเนาะก็เจ้าก็ใส่แต่เจ้าโซ่จะบ่ใส่
เพราะว่าซอโซ่มีน้ำมันอยู่แล้ว มีไขมันอยู่แล้ว
เนี่ย บูลลี่ยังหนักเลยนะทุกคน
อ้วนนะเราอ่ะ อ้วนมากนะเราอ่ะดูสิ ขึ้นเยอะเลยนะ
หัวล้านเหรอ
ไม่ใช่ ผมเนี่ย มันขยับขึ้นไปเยอะมาก <laughs> ไม่นะทุกคนอันนี้บ้าพิมพ์ใส่แอป หัวลาน <laughs> เดี๋ยวจะโซ่เนี่ยก่อนถอดหมูออกมาเริ่มห้อมๆกันทุกคน
ได้
โซโซ่กับเบิงสูตรไปนำครัวไปนำ
เพื่อบ่มีการผิดพลาดประการใดทุกคน
อันนี้ก็สูตรเอามาจาก แอปหนึ่งของต่อนะทุกคน นี่น่ากินมาก
หมูของเฮากับของเพิ่นจะ
เดี๋ยวเบิ่งซี่ของอันหมูที่ว่าเพิ่นคั่วออกมาด้วยโซโซ่เลื่อนกลับ นะ หมูก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ เป็นคำ สูตรนี้เลยทุกคนที่ว่าเฮาคั่ว
เลื่อนให้เบิ่งเลยซะสีสัน
หมูเขาจะคล้ายๆทอดออกเนื่องๆนิดนึงเนาะแล้วก็ใส่ อันนั้นลงไป กาดดอง
สีประมาณ
นี้ ราดโดยน้ำนี้ก็เป็น น้ำของหมูตุ้นนั่นแหละ
แม่
ที่ว่าราดใส่ให้สวยงามอ่ะ
ถ้าอีกตึมแป๊บนึง
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นของเข้าคือว่าเขาทำคือว่าหน้าซี่กับซี่ของน้ำตาลเขาก็จืดเลย
ยังพอแล้วเถอะแป๊บหนึ่งข้อเวลาแป๊บหนึ่ง
จืด จืดกับหน้าซาโซ่ ทำกันไปเรื่อยนะเรา
หลายครั้งก็นะวันนี้ มาทุกคนหมูของเราก็เริ่มมาทีแล้วซอสโซ่ก็ใส่สามเกลือลงไปเลย
สามเกลอหอมๆนะพี่น้องตอนนี้
สามเกลือมาผัดกระสุดและบะพิม ผลหอม
โอ้โห เป๊ะเลย
ต่อไปผักกาดดองของซอโซ่จะไม่ได้เป็นหัวเลยทุกคนบ้านเขาจะซอยให้เป็น
เป็นชิ้นๆเนาะ
แบบ แมนแมนใส่ลงไปเลยนะ
โอ้โหที่ว่าน้ำก็ใส่นั่นเองเนาะ
แม่นแม่น
น้ำผักกาดดอง เป็นคลิปหลุดไปด้วยนะ โอ้โห
หอมเลยบ่พี่
ทุกคน อย่าลืมเด้อขอกำลังใจเด้อกดไลค์กดแชร์ Subscribe เยอะๆนะจ๊ะ วันนี้เราต้องใช้เวลาในการ
เดี๋ยวสดๆเติมน้ำนิดนึงก่อน ตุ๋นประมาณนี้นะบ่พี่
เปลี่ยนหม้อ
เปลี่ยนหม้อเนาะ
เป๊ะเลยทุกคนบอกพร้อมกันเปลี่ยนหม้อซะโซ
เนาะ
เพราะว่าเราเตรียมหม้อตุ้นไว้เฉพาะแล้วนี่เป็นหม้อที่ว่าเราผัดหมูนะนี่
หม้อตัวนี้มันจะฮ้อนใบกดทุกคน
แม่นอ่ะหม้อน้อยกระทะน้อยเดี๋ยวซาโซเปลี่ยนหม้อแป๊บนึงทุกคน เรียบร้อยซาโซเปลี่ยนหม้อแล้วทุกคน
ต่อไปจะมาปรุงรสไปเลยทุกคน
เปลี่ยนกระทะ มียังเด้อ
ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปทุกคน ตัวนี้เป็นซีอิ๊วดำ
ระวังเด้อซาโซเด้อกะเอาเด้อ
เป็นยัง
<laughs> เดี๋ยวมันจะเค็มนะจ๊ะ
บ่เค็ม
เพราะอย่างอันน้ำปลากับอันซอสหอยนางรมนะ นี่ทุกคนหน้าตาประมาณนี้สามชั้นตุ่น กาดดอง เดี๋ยวออกมาแล้วบ่หัวซี่จะเค็มสวยๆคืออัน ข้าวซ่อนเลยบ่เนี่ยทุกคน
ตัวนี้เป็นน้ำตาล
น่ากินอยู่เด้ มันจะกินหอมแบบแปลกๆหน่อยนึงทุกคนเพราะว่า <laughs> มีซ้ำเกลือได้แล้วก็เนี่ยก็ผักกาดดอง
มาหอมอันนั่นก็ส้มผักกาดน่ะทุกคน
ผักกาดดองบ้านบ่ซาโซเอิ้นส้มผักกาดนะทุกคน
แม่น
บวงหนึ่งเอาละ เพราะว่าผักกาดมันมีรสชาติอยู่แล้วได้ซาโซ
ส้มเค็มอยู่แล้วเนาะ
อ่ะใช้เวลาตุ้นสัก30 นาทีแล้วมาเบิ่งกันเติมนิดนึงทุกคนโอ้ซี่แม่นละซาโซ ซี่น้ำตาลเข้มแบบนี้แหละ
เดี๋ยวมาข้อตุ้นถ้ามันเนื้อมันนุ่มๆนิดนึงก่อนทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
โอเค จังใดแล้วซาวโซผ่านไปแล้ว หลายนาทีเกือบ30ละประมาณ20กว่านาที โอ้โห ซี่ทุกคน ซี่น้ำตาลเข้มเป๊ะเลยซาโซว้าว ต้องรอให้น้ำแห้งเต็มหน่อยหนึ่ง
แม่น
ซาโซลองซีมมึง
น้ำแห้งมันน่าจะข้นเนาะบ่พิมพ์เนาะ
แม่นซาโซลองซีมมึง น่ากินมากทุกคน สีสัน <laughs> นี่น่างง
งงกับรสชาติอยู่บ่พิมพ์
เดี๋ยวว่าพิมพ์ลองชิม
ก็ ส้มหวานนิดนึง มาพอดีกลมกล่อมแล้วซะโซบ่ะ ก็กินผักกาดดองนั่นแหละน้ำผักกาดดองนั่นแหละนะบ่พิมพ์ มาตัดเลี่ยน ต้องกินน้ำตาล
ว่าพิมพ์ว่าคล้ายๆกับอันเนี่ยก็ คล้ายๆกับเครื่องเทศอันที่ว่า FC ส่งมาให้นะซะโซเครื่องเทศอันที่ว่าใส่กับอันตุ้นอันพะโล้หั่นน่ะ แต่ว่ามันจะมีความนัวยังงงอยู่นัวมันยังวะ
ผักกาดนี่
ผักกาดเนาะน่าจะเป็นน้ำผักกาดดอง
แม่น
นัวแฮงทุกคนก็คือแบบ มันจะหอมกลิ่นของอันน้ำผักกาดดองนะ ก็ถือว่าแซ่บเลยทุกคน นะ
สำหรับส้มว่าแซ่บ
แซ่บเลยเพราะว่ามันจะความ
ออกส้มนิดนึงหั่นน่ะ
เปรี้ยวนิดเดียวมันอาจจะเหื่อยซะโซ
ให้แบบปกไว้ซั่นน่ะปิดไว้
ไม่ละเห จะระเหยออกมาเพราะว่ากลิ่นของอันผักกาดดองจะอ่อนลงเลย
แม่นๆ
ปกติเราซีมสดๆนั้นมันจะส้มมันจะเปรี้ยวนะ
แม่น เพราะว่าเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปในบ่พิมพ์มันก็เลยว่ามีออก
แม่น
เปรี้ยวหวานนิดหนึ่งทุกคนแต่ว่าบ่ได้หวานโดดแล้วก็บ่ได้เปรี้ยวโดดนะมาพอดีแซ่บพอดีกลมกล่อมหั้นแหละแม่น
ถือว่าแซ่บเลยแหละนะก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าแปลกใหม่ที่ว่าเราอยากลองทุกคน
แม่นแล้ว
รอท่าตึมจาก10นาทีน่าจะเปื่อยละเพราะว่าเมื่อกี้ก็หมูเริ่มเปื่อยแล้วตามที่ผมสังเกตเบิ่งนะทุกคนอ่ะ
แม่น
เกี่ยมผักเข้า
เดี๋ยว แม่ไปเตรียมข้าวมาไว้มื้อนี้เราจะกินกับข้าวเจ้าทุกคน
อ่าฮะไป
จ้ะ อุ๊ย
<laughs> กับไก่ ทุกคนในระหว่างที่ว่าเรารอให้หมูเราเปื่อยเพราะว่าต้องได้ตุ้นให้มันเปื่อยนะ
แม่น
คือเมนูนี้ บ่าวพิมพ์ซอโซ่นี่จะได้แบ่งออกเพื่อจะไป ถวายวัดหรือว่าเฮ็ดครัวอาหารนี่แหละไปให้สาธุ
ผักเฮ็ดแม่นผักเข้ามื้ออื่นเพราะมื้ออื่นบ้านเราจะเป็นช่วงเหือบุญประเพณีช่วงเหือบุญเดือนเก้าที่ว่าเป็นประเพณีใหญ่ของหลวงบางนะทุกคน
ช่วงเหือ แม่น
ส่วนว่าหม้อนั้นเจ้าโซกาหากะขัวแล้วทุกคนเป
หม้อนึ่งนั่นเด้อ็
นหยังเกาะอันนี้มันมก
เป็นห่อหม กพริก
แม่นมกมะเผ็ดใหญ่ว่าซั่นค่ะบ้านเจ้าโซเอิ้นกะ
หมกพริกย่าง พริกที่ว่าเราเฮ็ดอาหารไทยมื้อนั้นนะแข่งกันนั่นแหละ
แม่นๆ
นะพริกที่ว่าพิมพ์ซอยนะทุกคนแต่ว่าเมนูนี้เราจะแบ่งไปวัดครึ่งนึง เพราะว่า ในเมื่อได้ทำแล้วอยากเอาอาหารไทยไปให้แบบเจ้าสาธุเพิ่นซิมเบิ่งนะเพราะว่า
แม่น
บ้านบ่าวพิมพ์โซเอิ้นแต่งผ้าเข้าไปวัดหรือว่าทำอาหารไปวัดนั่นแหละ
ซึ่งว่าก็จะมีก็คือเก่าแล้วมันมี5อย่าง7อย่าง9อย่างแต่ซาโซเฮ็ดประมาณ7อย่างทุกคน
ถวายวัด แม่น7 อย่าง7 มื้อ
ก็จะมีของหวานมีแกงมีพวกเครื่องแห้งพวก
อ่าฮะ
ไส้อั่วบ่แล้วก็มีอัน ก็ส้มยอประมาณนี้นะทุกคน
ทุกคนขอให้ทุกคนได้รับบุญครั้งนี้ไปนำกันกับFC
แม่น
และคนเข้ามาเบิ่งคลิปของเราและคนเก่าคนใหม่นะทุกคนเพราะว่าเมนูนี้เราจะพิเศษก็คือจะทำไปวัดได้แบ่งไปวัดนะทุกคนมา โอเครอท่าทุกคนน่าจะสุกแล้วแหละให้ซะโซเปิดมึงเลยซะ มา โอ้โหน้ำกระแห้งมันจะเริ่มเหนียวคุ้นนะทุกคน
โอ้แม่นแท้บ่คุณ
บอกได้ละซะโซได้ละ
เริ่มข้นขึ้นมานิดนึงแล้ว
น้ำจะแห้งหมดแล้ว สีสวยมาก นี่ ใส่ไข่ให้ดูเลย นะทุกคนถือว่าใกล้เคียงต้นฉบับเลยอันนี้นะ สีสันสวยงาม <laughs> อดใจรอบ่ไหวทุกคน บ่าวพิมก็ซีมก่อน เพราะว่าหมูนี่ยังบ่น่าจะเปื่อยเถอะ
ยังนุ่มบ่ได้ทีเถอะ
ความแซ่บความนัวทุกคนหอมซ้ำเกลือได้ปะนี่ ความเปรี้ยวของอันน่ะ กาดดองอ่อนๆ ถือว่า หมูก็ถือว่าเริ่มเปื่อยแล้วครับ ประมาณ 70% แต่ว่ายังบ่ทันแบบ เป็นหมูตุ๋นเถอะ ต้องรออีกตึมแป๊บหนึ่งทุกคน โหรสชาติแซ่บแฮงเลย พอน้ำที่ว่าเขาต้มสามชั้นต้มหมูเนี่ยทุกคน มันจะเฮ็ดให้ ความเหนียวขึ้นมา ยังบ่ฮู้ว่าเหนียวเนี่ยน้ำหยังวะซะโซเริ่มเหนียวนำเนื้อหมูบ่เนาะน้ำมันหมูออกมาบ่เนาะ
มันหมูมาไหนก็น่าเป็นน้ำเนื้อผักเลยบอกพวกผักกาดดองจะบอก
เพราะมันจะ
คล้ายแบบน้ำมันผักกาดดองอะนะ
มีความเหนียวนะทุกคนเหนียวนิดนึงก็ถือว่า
เหนียวหลายบ่นี่เด้
แปลกๆดีเหนียวหลายบ่พิมพ์บ่ได้อาบน้ำ คิงครับคิงบ่พิมพ์ก็เริ่มเหนียวแล้วทุกคน อ่ะเอาท้าเต็มทุกคนอย่าลืมอย่าฟาวนี่จากพวกเฮาไป
เดี๋ยว แม่นแม่น
นะเบิ่งคลิปไปก่อนทุกคนแล้วก็บ่ต้องเน็กข้ามไลน์
เบิ่งให้ได้โฆษณาดู
<laughs> เบิ่งยาวๆ <laughs> โฆษณาเดี๋ยวบ่ต้องกดข้ามนะทุกคน ขอบคุณหลายๆเด้อ อ้าวเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ว้าวเปิดครั้งที่3ที่4แล้ว
เปิดแล้วเปิดอีกนะทุกคนอู้น้ำแห้งอย่างไหวนะเมื่อกี้ซาโซ่ก็มาลักเติมน้ำอีกแล้วทุกคน
เดี๋ยวซาโซแบ่งไป ถวายวัดไปวัดไปวาก่อนทุกคน เราจะใส่ถ้วยประมาณนี้เพราะว่ามีประมาณ7อย่างนะอาหารที่เราจะไปวัดมื้ออื่นพรุ่งนี้นะทุกคน ให้สาธุเพิ่นลองซีมเบิ่ง ได้บุญนำกันทุกคนคลิปนี้ แจกอาหารไทย ไปถวายวัด เรียบร้อยทุกคนไปเก็บไว้ก่อนซาโซไปเก็บไว้ นี่อันนี้ก็คือแบบเราจะกินนะทุกคน
ซาโซ่ว่าต้องได้ปรุงความนั้นเลย
แมน อ่ะทุกคนตักใส่หม้อก่อนทุกคนเอ้ยใส่ถ้วยก่อน อ่ะ
อ่า
เรียบร้อยทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้จะออกสีน้ำตาลเข้มๆนี่มาเด้อพี่น้อง
น่ากินแฮงเลยทุกคนผู้ได้เกี่ยมอาหารนี่มากินข้าวแลงครับซาโซ่กับบ่าวพิมพ์ค่ะมาทุกคนกินข้าวพร้อมกันเลย
ครั้งแรกของเฮาทุกเมนูกันเลยกับอาหารไทย ขอตักก่อน สาวโสนี่คือสิมักกินส้มผัก กาดดอง
มักสามชั้นก็มีบางที
เอาสามชั้นไป
อุ้ยน่ากินแฮงนะบ่พิม
สีสัน กลืนน้ำลายไปด้วยทุกคน มา คำแรกของเรากินกับข้าวสวยทุกคน
เมนูนี้คือว่าบ่มีพริกเนาะบ่พิมเนาะ หรือว่ากินกับพริกน้ำปลาหรือว่าพริก ส้มอย่างใดบ่ทุกคนนี่
กินกับข้าวเหนียวเรา ความส้มลงอยากกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวเจ้า ความเปรี้ยวของผักกาดดองก็เริ่มลดลงนิดนึง
นี่นะทุกคนอุ้ยสามชั้น
หมูของเราตุ๋นประมาณเกือบ40นาที แต่นี่มันยังแบบบ่เปื่อยดีปานใดเนาะเนาะ
แม่นๆพอกับพริกหนึ่งทุกคน กับมะเขือน่าจะเข้ากว่า
บอกเลยว่าเมนูนี้เข้าหมดจาน
เข้าเบิดหม้อแล้วแต่ซาโซ่ข้อเบรกไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเบรกจานเดียวก่อน
เข้าหมดหม้อ มันจะมีความหอมของสามเกลออ่อนนะคนแต่ว่า กลิ่นหลักๆก็จะเป็นกลิ่นของอันผักกาดดอง
อืม
ทีเด็ดจริงๆ ไม่เคยผิดหวัง ผ่านทุกเมนู
บ่พิมก็จะโซ่กันอย่างประหลาดใจทุกคน เฮ็ดแต่ละเมนูเนาะบ่พิมเนาะ ไปเบิ่งเอ้ยมันสิเข้ากันบ่มันสิเป็นได้แต่ว่ามาซิมรสชาติแล้วก็แม่น
เข้ากันหมด
แซ่บเหมือนนะทุกคน
เบิ่งแต่เมนูเนี่ยก่อนที่เราเฮ็ดอาหารเหนือเนี่ยเอาข้าวคั่วมาใส่แกง
แม่น
ได้มาแซ่บอร่อยมาก นะ คลิปเมื่อวานนี้แหละทุกคน บ่แม่นคลิปเมื่อวานซืน
กินกับพริกโซ่ๆบ่เข้ากัน
ลองดู
อ๋อไม่แซ่บบ่พิม
ความเผ็ดตัดเลี่ยน อาหารทั้งหมดจานเข้ากับหมดจานนะทุกคน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
แม่น พอมันเข้ากันแล้วลงตัวเลยนะทุกคน
ซึ่งผักกาดดองที่เราใส่นี่ก็เป็นผักกาดดองอันของบ้านเราเองทุกคนแต่ว่าเราเคยชิมผักกาดดองที่ว่าเป็นกล่องที่เป็นโฮของเมืองไทยแล้วมันมีรสชาติใกล้เคียงกันเลยคือกันเลยแหละเนาะ
แม่นๆแต่ว่าตัวของเราจะออกส้มกว่า
อือฮึ
ออกส้มกว่านิดหนึ่งต้องกับพริกนะ
อืมอืมกินกับพริกสดพริกแดง <laughs> อืมต้นงานยกครับเบิ่งเขาออกมาพิมพ์เต็มจานกันหมดแล้วทุกคนก็เติมน้ำขอบคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปนะทุกคนเป็นการทำครั้งแรกทุกเมนูแล้วก็เป็นสิ่งที่ว่าเราบ่คิดว่าเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนประกอบส่วนผสมต่างๆบ่คิดว่าจะเข้ากันแล้วก็แซ่บขนาดนี้นะอืมข้าวหมดจานแล้วจ้ากินของซีอิ๊วดำที่ซาโซ่ซาไปก็จะมีความหอมอ่อนๆเนาะ
แม่ แม่น
เบิ่งคือว่าใส่หลายแต่ว่าจะมีรสชาติอ่อนๆ
กินบ่ได้แห้งเนาะ
อือฮึหมดแล้วทุกคนอืมแล้วโซ่ข้อพริก
พอพริกซ้ำ
ข้าวหมดจานยังเหลือประมาณ4ชิ้น3ชิ้น <laughs> เป็นการทดลองกินสิ่งใหม่ๆคำสุดท้ายของซาโซ่นี่ก็
ทุลักทุเลนิดนึงทุกคน
ทุลักทุเลพอกินคำใหญ่นะยานบ่อ้วน
กินคำน้อยบ่สะใจคำสุดท้ายของซาโซ
มีพริกยองอีก
หมูตุ๋นผักกาดดองทุกคน
มานี่แหละทุกคนซาโซ่บ่อ้วนว่าไหนได้เบิ่งแต่การกินอาหารไทยแต่ละเมนูนี่แหละก็จำเป็นเพราะว่ามันอร่อยมันหยุดไม่ได้ <laughs> ทุกคนวันนี้พวกเราช่องคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆกับการรับชมคลิปของเราจนจบนะทุกคนกับการทำเมนูใหม่ๆอาหารไทยใหม่ๆโดยฝีมือของซาโซ่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ลองกันอย่าลืมสนับสนุนพวกเราโดยการเบิ่งโฆษณาอย่ากดข้ามนะทุกคน1คนต่อ1โฆษณาหรือว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากสนับสนุนเรานอกนั่นก็คือสามารถกด Super Thanks ให้พวกเราได้นะพวกเราขอบคุณหลายๆทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีทุกคนเจอกันคลิปต่อไปเด้อโชคดีทุกคนขอบคุณหลายๆซ้ำๆๆ อืม